สบายดีลิตาสาวลาวใต้เด้อสบายดีเบิดซุผู้ซุคนแล้วก็สบายดี พี่น้องฝั่งลาวเรานำแล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งไทยเรานำเด้อแล้วก็สบายดีเบิดซุผู้ซุคนทั่วโลกเลยเด้อเด้อมื้อนี้ลิตาก็สิมาจัดการหมูของลิตา <laughs> หมูของลิตามีอยู่สองโตวเนาะทุกคนนี่เดี๋ยวเบิ่งอึบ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 นี่คือหมูของลิตาเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่าลิตาสิเฮ็ดจั่งใดกับหมูนี่ <laughs> เพราะว่าลิตาจะมาจัดการหมูของลิตา ซึ่งหมูสองตัวของลิตานี่ลิตาไล่เจาะกดไปอย่างเรียบร้อยเนาะแล้วลิตาจะมาเอายาแนวนี้มาตาบตาบก้นหมูนี่ที่ลิตาเจาะไปเรียบร้อย เพราะว่าคันเราสิไปซื้อไปหยังหั้นมันก็มันก็แพง แต่ก่อนลิตาซื้อตัวหนึ่งหกสิบห้าพันหกสิบห้าพันเนาะฮอดปัจจุบันนี้ก็สิขึ้นแพงอยู่ดอก แต่ก็สิว่าจั่งใดดี เพื่อเป็นการประหยัดงบของเราลิตาก็จะมาซื้อยาแนวมาตาบเองเลยเนาะ อ่า เวลาเราตาบแล้ว เวลาลิตาจะเอาลิตาก็จะเจาะออกมาจกเอาเงินแล้วก็จะตาบใหม่ มันจะเป็นหยังที่ว่าใช้งานได้ตลอด เราบ่บ่จำเป็นต้องทุบเพราะว่าเสียดายหมู ซื้อใหม่มันก็แพง เพราะว่าเครื่องของคุมื้อนี้มันก็ขึ้นขึ้นเรื่อยเรื่อยหั้นนะทุกคน ขึ้นเรื่อยเรื่อยอุปกรณ์ลิตาจะเตรียมตาบก้นหมู มีเจีย ยาแนว อุปกรณ์ ต้องมีน้ำแล้วก็ต้องมีอ่าแนวตีใส่ถุงมือเบื้องหนึ่งก็พอแล้วทุกคนบ่ต้องใส่หลาย มา งานแบบนี้เราเฮ็ดเองก็ได้เนาะสิว่าจั่งใดดี เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้หลายที่สุด เดี๋ยวลิตาจะมาเริ่ม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปาดยาแนวใส่เลยเนาะ นี่กระทงยาแนว ซื้อถุงยาแนวมีตั้งแต่ซาวพันก็สามารถใช้ได้หลายเทื่อ นี่นี่เหี่ยเบิดเลยเนาะ เพราะมันแน่น มัน มัน มันบ่ลงทุกคน อ้อไขส่ำหนึ่งก็พอ เพราะว่าเผื่อเราอัด เรามัดเมี้ยน ตาจะบ่ใส่หลาย มันสามารถใช้ได้เป็นหลายเทื่อเนาะ ถอกใส่ถ้วยเลย อัดชิ้นหนาๆแหน่หน่อยหนึ่ง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ บ่พอแล้วลิตาค่อย ค่อยใหม่ ตาจะมาเริ่มใส่น้ำเลยที่ลิตาเตรียมไว้ จะเฮ็ดแข็งๆนะ จะบ่เฮ็ดอันนี้หลาย ลิตาจะใส่บ่วงคนเลย นี่ เพราะว่ามัน มันแข็งตัวไวเลยทุกคน ยาแนวนี่ มันแข็งตัวไวแห้ง ตีให้มันแข็งนี่ตาจะ อันนี้ป้าไว้ ตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่า ลิตาใส่ น้ำร้ายเกินไปลิตาจะถอกเสียงเนาะ นี่ จะโคตรอีกมัน เพราะว่าใส่น้ำหน่อยได้มันก็คนบ่ไปนะก็ว่า หนึ่งมาคนบ่ไปสองมามันก็จะนานแห้งเกินไปเนาะ โอเคทุกคนลิตาจะเอาซ้ำนี้ได้เนาะ แขนได้มันก็คนหยา นี่เนี่ยเบิ่ง มันสีขาวอาจจะแนมแบบเห็นได้แบบบ่แจ้งบ่ อันนี้เนาะแจ่มใจ มาแต่ก็จะมาเริ่ม หมูตัวนี้ก่อนเลยติ้วนิ้ว หมูของลิตา แต่จะใส่เจียนี่ หกปาก หกปากหมู จะห่อประมาณนี้เนาะทุกคนจะผ่าประมาณนี้ให้มันออกแบบชิ้นหนาๆนี่ก็จะใส่จังซี่เด้อนี่ บ่ใหญ่เด้ เพื่อว่าเราใส่จะมันจะมันสิโยด แต่ก็จะมาเริ่มตักอย่างนี้เอาใส่เลย เอาตัวนี้ได้ก่อนให้มันหนักๆลงก่อนเนาะ นี่ทุกคนตาจะใส่ซุปมือแบบนี้เอาซะเพราะว่าเดี๋ยวตาจะดูมันโดกจังซี่ โปะใส่โปะใส่แล้วเนาะ นี่ ใส่แบบนี้เลย วิธีการใส่ รู้สึกว่าเราต้องตีให้มันลายขึ้นดีๆตีน้อยได้ก็บ่ได้ กาไว้มันปกอันนี้วิด อ่ากระลาทางนี้วิดเจียวิด นี่ วิธีการนี้ตาก็จัดการเอง อีสร้างที่แบบว่าเราสามารถพอเฮ็ดเองได้เราก็ต้องเฮ็ดเองเนาะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นการดีที่แบบว่ามันจะง่าย สำหรับอนาคตข้างหน้าของเรา เราจะวางแบบว่าเพิ่ง อันนี้หลายบ่ได้เราต้องพึ่งตัวเองให้มันได้หลายที่สุดเท่าที่เราจะเฮ็ดได้ นี่ ถือว่าเรียบร้อยในการจัดการก้นหมูของลิตา รูปิดรู เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ แถม <laughs> สมบูรณ์คือเก่า อึ๊บ ลิตาก็จะป้ายเวียนอยู่นี้ กลับมาจัดการหมูอีกตัวที่สองเนาะ แต่ว่าตัวที่สองนี่ลิตาจะตีใหม่เพราะว่ามันยังเหลือน้อยเดียว จะจะสมุดออกก่อนเลย คนนี้เราก็จะมาเริ่มจัดการหมูตัวที่สองเลยเนาะ ตัวที่หนึ่งแล้วไปอย่างเรียบร้อยปรับเบิ่งใหม่อีก เพราะว่าเวลาลิตาเว้าเลยไม่ลิตามักเบิด ลิตาจะได้มาพากเสียงเอาลิตาจะสอบเบิ่งแต่ใหม่เลยแต่ก่อนเนาะ จะเอาเจียห่อคือเก่าปกปาก นี่ การประหยัดงบของลิตา สวัสดิตาเข้มก็ว่าไปได้เนาะ นี่ เอาซ้ำเก่าเลย เตรียมห่อ แต่ก่อนหันลิตาให้พ่อเฮ็ดให้แต่ช่วงนี้พ่อลิตาบ่ค่อยว่าง ลิตาเบิ่งพ่อเฮ็ดได้ลิตาก็เลยโอเค มาลองเฮ็ดเองบัดนี้ นี่ จะโป๊ะโป๊ะใส่เลยเนาะ โป๊ะใส่อ่า ตัวตรงกลางก่อนให้มันสิหนักๆเอาจังเอาใส่ตั้งขออก นี่ รึบรับรึบรับ บ่ได้ยาก <laughs> แต่ก็บ่ได้ง่ายอย่างที่คิด <laughs> ตาใส่แบบหน้าเลยทุกคนหน้าแห้งดีจังว่าหน้า ตอนขอเพิ่นออกได้สิสิลำบาก ก็ค่อยๆเคาะเอากันเนาะอย่าอย่าเพิ่นแตก นี่ ใส่เพิ่นแบบนี้เลย ข้างๆนี่เราต้องแปะคักๆอย่ามันรูด นี่ก็จะเป็นจักโมงได้ตาบ่ทันได้กินข้าวซ้ำทุกคนเอ้ย เจ็ดโมงปลายแล้วมั้ง วันนี้ตาจะนอนไวแน่ ช่วงหลังๆมาลิตานอนดึก เนื่องจากว่าเวียกงานหลาย จะถ่ายสิเลยเนาะ นี่ โบกลงไป โบกหมู กวดให้เบิดเลยเนาะเพียงนี้ แห้งหนาแห้งแน่น ตาให้สามารถตั้งได้เด้เนาะ ไปตาแบบมองนู่นมองต่ำนี่ก็บ่ได้เด้ทุกคน อย่ามาว่าสิตั้งบ่ได้ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่ม บอกบ่ถูกได้ว่า เริ่มเหี่ยใส่สาเลยทุกคนเลย ยังลิตาขอเช็ดน้ำดังก็ได้เนาะ นี่ เรียบร้อย หมูตัวที่สองของลิตาเด้อเบิ่ง <laughs> ลิตาจะบอกอย่างนี้จะง่ายท้องขึ้นจะได้เนาะ นี่ เรียบร้อยในการ อันนี้หมูของลิตา ต้องใส่ตัดจับทิ้งด้วย โอเคทุกคนตั้งจากเรียบร้อยปุ๊บปั๊บลิตาก็จะเตรียมไปเฮ็ดกินกินข้าววันนี้ลิตาจะกินข้าวคนเดียวเนาะเพราะว่าน้องลิตาก็ได้เมื่อวานกับพ่อกับแม่ ส่วนแม่ของลิตาก็ได้เข้านอนไปแล้วว่าหรือว่าจังใดลิตาก็บ่ฮู้กันเพราะว่าเพิ่น บ่มักกินต้มหมี่เพราะว่าลิตาจะต้มหมี่กินหั้นนะ ลิตาไล่จัดการ อ่าโบกดหมู <laughs> แล้วอย่างเรียบร้อยเนาะลิตาก็สิมาต้มหมี่กินข้าวเลยลิตาก็เริ่ม อยากกินข้าวแห้งแล้ว นี่ ต้มหมี่กินห่อเดียวก็พอเนาะ อิหยัง ใบใบรสเป็ด เอาของจัดการออกก่อนซุปหม้อ มีเสร็จเลย ปากไข่ จีบบ่ออกทุกคน วันนี้ตากินง่ายสุดเลยต้มมีกิน นี่ อู้ กลิ่น ชิมเบิ่ง อยากสิเค็มๆเว้ย มันคือเค็มมันเป็นยังไงจะปรุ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 งน้ำซุปแม่นบ่ อยากสิเค็มๆตาสิใส่น้ำ <coughs> กินจางๆเลยเนาะ โอเค ได้ได้ได้จะมีได้ทุกคน ต้มมี โอ้ ซุปในซุปในตากะสิกลิ่นเลยตาจะกินเขา อ้าว บาดปาก ลืมเป่า มันหอนมือ ผ้าหมอนี่จ้ะ อืมลาด โอ้ โอเคทุกคน Littar ก็ได้กินหมี่แล้วเป็นอย่างเรียบร้อยเนาะ Littar ก็สิมาขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อขอบใจที่ติดตามและก็รับชมเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Littar ได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย